สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับช่องมะลิ Channel คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้มะลิสิพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งนานะคะ ทุ่งนาอันบ่เคยออกมาหลายปีแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศนะคะที่อยู่ทุ่งนานะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นคลองน้ำชลประทานนะคะ รู้สึกว่าเส้นนี้สิบ่ได้มาโดนแล้วนะคะ ประมาณเกือบสิบกว่าปีแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ มันไหลอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมะลิสิพาไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งหม้องน้ำมันไหลนะคะ โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศนี่มันดีแรงเด้อค่ะ หลายปีเติบโอ้เพิ่นใส่ตรงนำบ่นี่ อุ๊ย โอ้ใส่ตรงนี้พี่น้องเพิ่นใส่ตรงนำน่ะ แม่นบ่ ได้บ่ล่ะเนาะบัดนี้ อู้ น้ำไหลแรงอยู่เด้อน่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าพู้นอีกก่อน เออบ่ได้ออกมาโดนแล้วกับพี่น้อง ได้แผลแล้ว นี่ โอ้ เสียงอยู่ตรงนี้นี่เองพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาอยู่ น้ำไหลขนาดเลยได้ค่ะ เพิ่นบ่ได้ใส่ตรง อันนี้เป็นกระสอบ กระสอบทรายนะคะ เอาไปวาง อันนี้ก็น้ำนี่ก็จะไหลไปพูนลงห้วยนะคะ ห้วยท่านะคะ พุ่นละหม้องที่ เขากำลังสร้าง อ่า ฝายนะคะ ฝายน้ำล้นนะคะ เพราะว่าอยู่ได้ยินเสียงน้ำมัน ไหลอยู่หม้องใดนะคะ โอ้ย ข้าวก็กำลังงามเขียวค่ะพี่น้อง อ๋อเพิ่นกำลังดำนาอยู่นะ พู้น เอ๊ะโอ้ยยุงกัด มดกัดค่ะ ตกนี่ก็บ่คุ้มเด้อค่ะ ครับคลิปนี้มะลิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้มะลิแหน่เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิได้เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ